กีฬา extreme นั้นกลับมาเป็นกระแสที่นิยมกันมากขึ้นโดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นนะคะ โดยเฉพาะเซิร์ฟสเก็ตค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีความชำนาญก็อย่าหาทำนะคะ เพราะว่าเรื่องต่อไปนี้เนี่ยอยากจะเล่าเป็นอุทาหรณ์เพราะว่ามีหนุ่มท่านหนึ่งที่หันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นเซิร์ฟสเก็ตแต่ว่าพลาดท่านะคะ พลัดตกจากตึกสูง 5 ชั้นนะคะ จากบ้านพักท้ายที่สุดคือเสียชีวิตค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตรังนะคะ ได้รับแจ้งว่ามีผู้เล่นเซิร์ฟสเก็ตที่พลัดตกจากอาคารรุ่งเรืองฮอนด้าตรัง ซึ่งตั้งอยู่บนถนนวิเศษกุลซอย 2 เมืองตรัง ซึ่งจุดที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะอยู่บริเวณหน้าบ้านพัก ที่ด้านล่างเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ แล้วก็ลักษณะคือเป็นตึกสูง 5 ชั้นนะคะ บริเวณถนนข้างอาคารเนี่ยพบกองเลือด ส่วนผู้เสียชีวิตทราบชื่อว่านายนฤชิตรุ่งเรืองสิริพันธ์หรือว่าเบิร์ตอายุ 41 ปี เบื้องต้นทราบว่าตอนก่อนรุ่งเช้าเนี่ยคือมีเพื่อนบ้านเขาได้ยินเสียงนะคะเหมือนของเนี่ยหล่นจากที่สูง ก็เลยออกมาดูนะคะพบร่างนายนฤชิตนั้นนอนจมกองเลือดในสภาพที่หายใจรวยริน ก็เลยรีบแจ้งเจ้าของบ้านแล้วก็แจ้งรถพยาบาลมารับตัว แพทย์ก็ใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะก่อนที่จะพยายามปั๊มหัวใจเร่งช่วยชีวิต แต่ว่าไม่ทันแล้วนะคะ เจ้าตัวนั้นเสียชีวิตค่ะพยานผู้เห็นเหตุการณ์เปิดเผยภายหลังนะคะว่าช่วงเช้าเนี่ยตนนำขยะมาทิ้งหน้าบ้าน แล้วก็เห็นคนนอนอยู่บนถนนแล้วก็มีรอยเลือด แล้วก็พบว่าเป็นเพื่อนบ้านของตนเอง เป็นลูกชายเถ้าแก่ร้านขายรถจักรยานยนต์ ก็เลยพยายามจะรีบโทรเรียกรถพยาบาลเนี่ยมารับตัวผู้บาดเจ็บนะคะและชาวบ้านเนี่ยเขาก็ช่วยกันเรียกคนในบ้านให้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับลูกๆนะคะแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยก็จะไปเล่นที่สนามมูลนิธิกุศลสถานตรัง แล้วก็ช่วงเช้าเจ้าตัวเนี่ยมักจะชอบเล่นบนดาดฟ้าตามลำพังนะคะจนกระทั่งมาประสบอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งจากการสอบถามภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า สามีเนี่ยอยากดูแลสุขภาพนะคะ เนื่องจากว่าไปตรวจร่างกายแล้วก็พบว่ามีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง จึงอยากออกกำลังกายโดยเริ่มจากการปั่นจักรยานแล้วก็ไปวิ่ง ก่อนจะหันมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตคนเดียวบนดาดฟ้าที่บ้าน เพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเร็ว วันเกิดเหตุเนี่ยประมาณตี 5นะคะตนอยู่ในบ้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนของหล่น แล้วก็ไม่กี่นาทีก็ได้ยินเสียงคนเนี่ยมากดกลิ่งหน้าบ้านเรียกนะคะจึงขึ้นไปเรียกแฟนข้างบน แต่ว่าเมื่อไปดูเนี่ยพบว่าสามีเนี่ยตกลงมาแล้วนะคะ ระหว่างที่รออยู่นะคะบนรถพยาบาลเนี่ยสามีพยายามที่จะใช้มือซ้าย คว้ามือตนตลอด ส่วนตนพยายามเรียกให้มีสติตลอด แต่ว่าสามีนั้นก็มีอาการคือตาเนี่ยเริ่มจะลอยแล้วนะคะ แพทย์ก็พยายามจะช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือเสียชีวิตนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ